Iceland ไอซ์ได้อีกแล้วจ้า ติดใจเลยต้องไปอีกนะคะ น้ำจากทานน้ำแข็ง Iceland นะคะ คือฉ่ำมาก อร่อย นี้บินกับ เจ็ดสามเจ็ด Max นะคะ Iceland ไอซ์ใจค่ะ เป็นคริสต์มาสเมนูแล้วนะคะ จินที่ Iceland อร่อยมาก เดี๋ยวต้องชิมนะคะ มันจะมีเมนู drink นะคะ ที่เป็น
ลองอันนี้ค่ะหกสิบสี่ Reykjavik นะคะอันนี้เลย
จีนนะคะของไอซ์แลนด์ Happy Holiday with หกสิบสี่ จีนนะคะ จาก Reykjavik นะคะ นี่ค่ะ กับ tonic water นะคะ น่ารักอ่ะดูสิ วันนี้อาหารก็จะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็สเต็ก แล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ คือดีงามมาก แล้วก็แบบมีเมนูอ่ะ เนี่ย น่ารัก คือแบบใส่ใจรายละเอียด Wi-Fi นะคะ ถ้านั่ง Business Class ก็ได้ฟรีเลยนะคะทุกคน แล้วก็เร็วมากนะคะ ลองแบบ feed Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ YouTube อะไรเงี้ย คือแบบเร็วมาก คือประทับใจ ประทับจิตเวอร์วัง Icelandair.